ดีชาวราศีสิงห์เป็นอย่างไรบ้างในช่วงที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีสิงห์ 2-3 วันนี้อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีสิงห์ ชาวราศีสิงห์เป็นยังไง มาดูกัน ว้าว หนึ่งไม้เท้านะคะ spark ไฟแห่งพลังค่ะ ชาวราศีสิงห์ คุณต้องมีพลัง แล้วคุณต้องมีพลังมากแน่เลยในช่วงนี้ หรือว่าคุณไม่มีพลังถึงเวลาแล้วที่คุณจะเติมพลังให้กับตัวเอง เติมไฟให้กับตัวคุณเอง คุณมีกำลังมีพลังฮึกเหิมมากๆในช่วงนี้แหละ และนี่คือการตื่นรู้ การ spark แรงดึงดูด passion ของคุณ เดินตาม passion ของคุณไปต่อให้ได้ กับสิ่งที่คุณรอคอย คุณรู้ไหมคะว่า The Fool แล้วก็ Temperance เกิดขึ้น บางอย่างที่คุณวางแผนไว้ บางอย่างที่คุณ กำลังรอ สิ่งนั้นกำลังผลักดันให้คุณออกไปสู่ความสำเร็จ ออกไปสู่อิสรภาพ ออกไปสู่การยกย้ายการเปลี่ยนแปลง ต้องการให้คุณได้ connect ในความเชื่อพลังงานบางอย่างในตัวตนของคุณ ให้คุณได้เชื่อมั่นในตัวคุณเอง ให้คุณได้เชื่อมั่นในสิ่งที่คุณฝัน ในสิ่งที่คุณมีกำลังใจมีพลังใจ ออกตามหาความฝันของคุณ ออกตามหาไอเดียใหม่ๆของคุณ อย่ายอมแพ้ นี่คือการโยกย้ายสู่สิ่งเดิมๆไปสู่สิ่งใหม่ๆ คุณกำลัง control energy ของตัวคุณเอง คุณกำลังสร้างพลังที่ทรงค่าในตัวตนของคุณเองมาก วันนี้คุณรู้ว่าคุณต้องทำอะไร กำลังมีการเดินทางมาหาคุณ กำลังมีการเปลี่ยนแปลงมาหาคุณ กำลังมีการโยกย้ายมาหาคุณแน่นอน เชื่อใน angel ของคุณ เชื่อในตัวตนของคุณ สัญชาตญาณของคุณ คุณต้องการพลัง คุณต้องการสิ่งใหม่ๆที่จะเข้ามาหาคุณ จะมีงานเข้ามาท้าทายคุณ จะมีบางสิ่งบางอย่างเข้ามาท้าทายคุณ ให้คุณได้มั่นใจตัวเอง หรือกำลังมีทรายบางอย่างเข้ามาหาคุณ ให้คุณเชื่อมั่นตัวเองมากขึ้น ชัดเจนในตัวเองมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการออกไปเสาะแสวงหาบางสิ่งบางอย่างในตัวเอง หรือว่าคุณกำลังที่จะได้ทำในสิ่งที่คุณฝัน The Fool มันคือการเริ่มต้นใหม่ มันคือความโสดที่สนุกสนาน ความโสดที่เป็นอิสรภาพ ทั้งงานทั้งเงินนะคะ ที่กำลังเข้ามาหาคุณ ทั้งการเดินทาง ทั้งสิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเข้ามาหาคุณ คุณรู้ว่าคุณต้องการอะไร แล้วคุณรู้ว่าสิ่งนั้นคุณทำได้ตรงไหนและที่ไหนด้วย งดงามมากๆชาวราศีสิงห์ คือใบแรกก็คือ1ไม้เท้าเลยนะคะ Spark Passion จงไปตาม Passion ของคุณ จงปลุกไฟ แห่งตัวคุณเองขึ้นมา เจ็ดไม้เท้า นี่คือ passion นี่คือความสำเร็จ คุณกำลังจะได้ตระหนักรู้ถึงอะไรบางอย่างในชีวิต คือตอนนี้ไม่ว่าคุณกำลังสับสนวุ่นวาย หรือว่าคุณกำลังเป็นอะไรอยู่ก็แล้วแต่ ขอให้คุณรู้สึกว่า ณ วันนี้ตอนนี้คือคุณต้องทำสิ่งใด คุณต้องยึดเหนี่ยวตัวเองไว้ที่ตรงไหนและยังไง เจ็ดไม้เท้าคือความสำเร็จคือชัยชนะที่ได้มาจากความสามารถ ได้มาจากความภาคเพียรเพียรพยายาม The World The Fool New Beginnings มันถึงเวลาแล้วอะค่ะที่คุณจะรู้สึกว่า มีการตื่นรู้ในตัวเอง ในหน้าที่การงานต้องทำอะไร หรือว่าต้องจะสร้าง passion ยังไง หรือว่าคุณจะ create ตัวเองยังไง คุณจะต้องฝืนตัวเองยังไง คุณจะต้องพาตัวเองออกไปสู่สิ่ง เก่าๆ ยังไง นี่คือ The World ไพ่ Major Arcana ออกมา 3 ใบ มันจะเกิดการเดินทาง เกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้ มันจะเกิดการ มีสิ่งใหม่ที่เข้ามาท้าทายคุณในเร็วๆนี้นะคะ ไม่ว่าจะการเฉลิมฉลอง การออกไปสู่โลกใหม่ๆ ออกไปสู่สิ่งใหม่ๆให้กับตัวเอง หรือว่าการได้เหมือนกับมองหาโอกาสใหม่ๆให้กับตัวเอง หรือว่าการฝึกฝนอะไรบางอย่างของตัวคุณเองไปสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้นสู่อิสรภาพ โลกมันมีการเปลี่ยนแปลงไปเร็วมากๆทุกคน เพราะฉะนั้นบางอย่างคุณกำลังรัดกุมอะไรบางอย่างกับตัวเองอยู่ แต่บางอย่างคุณกำลังได้เคลื่อนย้าย ได้เปลี่ยนแปลงในสิ่งนั้น ธรรมชาติกำลังพาคุณไป ธรรมชาติกำลังพาให้คุณได้มีคำตอบ หรือว่ามีบางสิ่งที่คุณกำลังค้นหาและตามหา The Moon เชื่อในสิ่งที่คุณรู้สึกสัมผัสได้ เอะใจกับบางสิ่งบางอย่างที่คุณรู้สึกว่า ที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่ต้องการ คือบางอย่างมันอาจจะเป็นแรงผลักดันให้คุณรู้สึก The Chariot สวยงามมากๆ เห็นไหมคะ บอกแล้วว่าคุณจะได้เหมือน คุณจะได้ออกไปเดินทาง คุณจะได้ออกไปสู่โลกใหม่ๆให้กับตัวคุณเอง The Moon พาตัวเองออกไปสู่ความสุข สิ่งใหม่ๆในชีวิตห้ามให้ตัวคุณเองอยู่กับอะไรเดิมๆซ้ำๆนะคะ กับความอึดอัดความไม่สบายใจ เพราะเวลาที่คุณมีพลัง คุณมี power ชาวราศีสิงห์ คุณเข้มแข็งและแข็งแกร่งมากๆนะคะ จะมีการเดินทางมาหาคุณเห็นไหมคะ เดินตาม passion ของคุณ เดินตามในสิ่งที่คุณอยากที่จะไป ระหว่างที่คุณเดินทาง คุณกำลังมีโชคดีเข้ามาหาคุณ power ของคุณ powerful มากๆสำหรับพลังงาน The Chariot นะคะ คุณจะได้ คือ Major Arcana ออกมา เยอะมาก เพราะฉะนั้นชาวราศีสิงห์นี่ไม่ใช่เรื่องธรรมดาที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณทั้ง The Fool ทั้ง The World ทั้ง The Moon ทั้ง The Chariot นะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับคุณอย่างรวดเร็วอย่างไม่ทันได้ตั้งตัวในช่วงเวลานี้เร็วๆนี้นี่คือเวลาของคุณที่คุณจะได้เหมือนกับว่า มีการเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆหรือว่าการทำอะไรใหม่ๆให้กับตัวคุณเองนะคะ คุณเท่านั้นที่เป็นคนไข เวลาความสำเร็จ ไขคำตอบในตัวตนของคุณ ไขปริศนาที่คุณรอคอย The Empress คุณงดงามมากๆ คุณกำลังดึงดูดโชคดีเข้ามาหาคุณนะคะ โอกาสในความสำเร็จ โอกาสในความอุดมสมบูรณ์ จงเชื่อในสัญชาตญาณของคุณภายใน เพราะว่า Temperance The Moon เกิดขึ้น The Empress เกิดขึ้น คุณคู่ควรที่จะได้รับความสุขของชีวิต คุณคู่ควรที่จะประสบความสำเร็จ คุณคู่ควรที่จะได้รับความสุขของการพบเจอสิ่งที่คุณตามหา ไม่ว่าจะเป็นคนรัก งาน เงิน หรืออะไรบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้น สิ่งนั้นกำลังจะเข้ามาหาคุณ คือคุณเป็นคนที่สร้างสองไม้เท้าทุกคน จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับคุณแน่นอน แน่นอนเลย ความสำเร็จ อะไรโอกาสใหม่ๆจะมา คุณกำลังตั้งหน้าตั้งตารอที่คุณจะได้เจอสิ่งนั้น ไม่ว่าจะเป็นอะไรใหม่ๆอย่างที่คุณต้องการ ไม่ว่าความสำเร็จความมุ่งหวังของคุณคืออะไร สิ่งนั้นกำลังมาหาคุณ เพราะคุณรู้ว่าคุณต้องการอะไร คุณรู้ว่าความฝันของคุณอยู่ที่ไหน คุณรู้ว่าคุณอยากทำอะไร แต่แบบบางทีอาจจะแบบกล้าๆกลัวๆ จะทำดีไหม จะเริ่มต้นดีหรือเปล่า จะเป็นไปได้ไหม สิ่งนั้นกำลังจะเกิดขึ้น ขอให้คุณรู้สึกว่าคุณกำลังเอาความกังวล ความอึดอัดของตัวเอง ความไม่กล้าของตัวเองไปสู่สิ่งใหม่ๆ แล้วคุณจะเห็นผลลัพธ์ ครั้งใหญ่และผลลัพธ์สิ่งใหม่ๆของชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ว้าว Two of Wands คุณเป็นผู้สร้างชีวิตสร้างความสำเร็จ Power อยู่ในมือคุณชาวราศีสิงห์ The Magician งดงามมากที่สุดเลย นี่คือคุณ The Magician ไม่มีอะไรที่คุณทำไม่ได้ ไม่มีอะไรที่คุณ จะไม่เจอ คุณจะเจอสิ่งนั้น Power อยู่ในมือของคุณ และเป็น powerful ที่สำคัญมากๆ ทรัพย์สิน คุณค่า กุญแจอยู่ในมือของคุณ กุญแจอยู่ในความคิดของคุณ อยู่ที่ไอเดียของคุณ power อยู่ในมือของคุณ คุณกำลังทำสิ่งนั้นให้ประสบความสำเร็จ คุณรู้ว่าคุณจะต้องทำยังไง คุณรู้ว่าเป้าหมายคุณคืออะไร คุณก็สามารถที่จะทำให้ตัวเองไปสู่เป้าหมายไปสู่ความสำเร็จของตัวคุณเองได้ คุณจะได้เผชิญกับอะไรบางอย่างที่คุณรอคอย แต่ในระหว่างที่คุณเดินในระหว่างที่คุณทำ อย่าเชื่อใจอย่าไว้ใจใครง่ายนะ ชาวราศีสิงห์ใจเย็น มีอุปสรรคที่เกิดขึ้นมีอะไรบางอย่างเข้ามาหาเราอยู่แล้ว สิ่งลบๆที่เราได้ยินมา แต่มันคือแรงผลักดัน ความท้อความเหนื่อยความล้า มันถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้รับรู้ หรือได้ท้าทายกับสิ่งสิ่งนั้น The Tower Control ตัวเอง เพราะนี่คือเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ Major Arcana ออกมาเยอะมากๆ จะเกิดเรื่องราวบางอย่างเกิดขึ้นกับคุณอย่างไม่น่าเชื่อความตกใจเรื่องราวช็อกเซอร์ไพรส์หรือว่าสิ่งที่ไม่คาดคิดคาดฝันไม่ว่าจะเป็นธรรมชาติ ไม่ว่า จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณ ขอให้คุณต้องควบคุมตัวเอง คุณต้อง control ตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงิน ผู้คนรอบข้าง อุปสรรคการเดินทาง กล้ากลัวบางอย่าง คุณ control ตัวเองได้ คุณมั่นใจตัวเองได้ ลุยเต็มที่เลยนะคะ นับหนึ่งให้ถึงพัน ใจเย็นๆนะ บางอย่างกำลังพุ่งมาหาคุณอย่างรวดเร็ว สามถ้วย คุณกำลังสนุกสนานเฉลิมฉลองกับชีวิตแน่นอน นี่คือสามถ้วยแห่งความสุขค่ะ อาจจะ ได้ พบเจอหรือ พบเจอพบนัด หรือว่าการเดินทาง หรือว่าเฉลิมฉลองอะไรบางอย่างกับเพื่อน หรือว่ากำลังที่จะได้ความสุข หรือว่า โอ้ สวยงามมากๆ หกไม้เท้า คุณกำลังได้เฉลิมฉลองข่าวดีความสำเร็จที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ชัยชนะที่กำลังจะเกิดขึ้น ข่าวดีบางอย่างที่ทำไว้ค่ะ ทุกคนกำลังจะเกิดผลลัพธ์และก็ความสำเร็จเกิดขึ้นกับคุณ เพราะคุณรู้ว่าคุณต้องการอะไร มีสัญญาณบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นของ King of Cups ใครบางคนส่องหาคุณ คิดถึงคุณ ฝันถึงคุณ รู้สึกถึงคุณ และนี่คือสัญญาณของความสำเร็จชัยชนะที่กำลังจะเกิดขึ้น สิ่งใหม่ๆ งานใหม่ เงินใหม่ที่จะเข้ามา ข่าวดีที่คุณแบบ คุณอาจจะแข่งขันกับตัวเองแล้วมาหลายปีมากๆ แต่ยังไม่สำเร็จเลย สิ่งนั้นกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณความสำเร็จ ทั้งความรัก การงาน การเงิน การเดินทางนะคะ สิ่งใหม่ๆค่ะ สิ่งใหม่ๆ เรื่องราวใหม่ๆ สตอรี่ใหม่ๆ ที่กำลังจะเกิดขึ้น เพราะว่าสิ่งลบๆ คุณตัดอยู่แล้ว Opportunity ค่ะ เปิดโอกาสให้กับตัวคุณเอง ลุยค่ะ Let's go เลย ลุยไปต่อค่ะทุกคน Ask your Angel คุณมีนางฟ้าที่ไกด์คุณ ปกป้องคุณ แล้วก็ สื่อถึงคุณ ราชาถ้วย เชื่อในสัญชาตญาณของคุณ Listen to your intuition ฟังเสียงสัญชาตญาณของคุณนะคะ แล้วก็นางฟ้ากำลังปกป้องดูแลคุ้มครองคุณ ถามนางฟ้าของคุณ ถามอะไรบางอย่างที่คุณอยากรู้ในใจ แล้วคุณจะได้รับคำตอบในสิ่งนั้น ลุยต่อค่ะ เพราะคุณกำลังได้รับชัยชนะความสำเร็จ กำลังจะเข้ามาหาคุณ วันนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ